สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้และมีคำถามในใจที่อยากจะรู้ตรงกับหัวข้อนี้ที่ว่า แฟนคนถัดไปหรือว่าคนรักคนถัดไปของคุณคือใคร นั่นหมายความว่าในเวลานี้คุณโสดอยู่ หรือเพิ่งจะ move on ได้ เพิ่งจะยุติความสัมพันธ์หรือว่าออกจากความสัมพันธ์มาได้นานแล้วหรือสักระยะ คุณมีข้อสงสัยเหมือนกับหัวข้อนี้เป็นหัวข้อตอบคำถามคาใจนะคะว่าแฟนหรือว่าคนรักคนถัดไปของคุณ เขาหรือเธอคนนี้เป็นใคร กดยอมรับด้วยพลังงานบวกและไปต่อกันได้เลย ถ้าท่านใดรู้สึกว่ายังไม่ใช่ก็สามารถเลื่อนผ่านไปก่อนได้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลิปอื่นๆอีกมากมายนะคะ อยากที่จะให้ตอบคำถามในหัวข้ออะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวจะมาจัดให้เลย ขอบคุณที่ support Channel นี้เรื่อยมานะคะ คงจะต้องบอกว่าอย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมไลค์ แชร์ และกระดิ่งตอนนี้สำคัญมากจริงๆนะคะ เพราะเหมือนว่าคลิปในช่วงนี้ YouTube จะไม่ค่อยแรนดอม อยากให้ทุกท่านได้รับพลังงานดีๆกันเยอะๆนะคะ หลายๆท่านก็พลาด ผู้อ่านก็พยายามที่จะไปรีรันที่ Facebook อีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าแฟนคนถัดไปหรือว่าคนรักคนถัดไปของคุณเขาหรือเธอคนนี้เป็นใครกันนะคะ เป็นช่วงเป็นคลิปตอบคำถามคาใจที่หลายๆคนอาจจะอยากทราบก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ แฟนคนถัดไปของคุณเขาหรือเธอคนนี้เป็นใครนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่เรียกได้ว่าซีเรียสในความสัมพันธ์ Energy หลัก Hangman คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคนที่รักคนง่ายนะคะ เป็นคนที่อาจจะโสดมานาน โสดจนอายุเยอะ หรือว่าอาจจะไม่เคยผ่านการแต่งงานจริงๆแล้วก็โสดแหละ ไม่อาจจะพลังงานเหมือนว่าจะโสดอีกแล้ว นะคะ หรือว่าแต่งงานหย่าร้างก็อาจจะไม่ได้มีบุตร คือเป็นคนที่ตัวคนเดียวมากๆ เป็นคนที่รักสงบ แล้วก็เป็นคนที่อยู่กับตัวเองได้มีความสุขด้วยตัวของเขาเองได้ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่ว่าในขณะเดียวกันจะเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของการไว้วางใจคน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาหรือเธอคนนี้ตกหลุมรักแล้วนะคะ เขาจะคิด เขาจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่เขารัก คือจะเป็นคนที่รอบคอบเพื่อตัวเอง แล้วก็เพื่อคนอื่นด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญแฮงแมนคุณอาจจะเรียกได้ว่าโสดมานานกว่าจะได้เจอนะคะ เขาหรือเธอคนนี้ก็เป็นไปได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ดังนั้นถ้าได้พบเจอคลิปนี้ก็อาจจะถึง time frame นะคะ ระหว่างคุณกับเขาแล้วใช่แล้วล่ะค่ะ มันถึงห้วงเวลาของ Life Partner เป็นวงโคจรของพรหมลิขิตที่คู่ชีวิตจะต้องมาเจอกันนะคะ มีที่ของการเจอกันแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะแบบว่า unexpectation อะไรประมาณนี้นะ แล้วยังไงต่อ Temperance พลังงานของความอารมณ์อร่วยสูง มากๆเลยนะ แฟนคนถัดไปของคุณเป็นคนที่ใจเย็นมากๆ เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาและมีพลังงานของความอบอุ่น มีพลังงานของความใจดี มีพลังงานของความสุขุมรอบคอบนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่เวลาพูดเนี่ยเรียกได้ว่า ให้คุณได้เก็บกลับไปคิด นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แสดงออกซึ่งความห่วงใยด้วยการกระทำ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาพูด คุณจะรู้สึกว่าโหมันจับใจนะ มันจับใจจริงๆ รู้สึกได้จริงๆว่าเขาหรือเธอคนนี้ห่วงหาอาทรคุณจริงๆ รักคุณจริงๆนะคะในที่ธาตุลมบนชาร์ตสูงมากกับธาตุดินนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันและมังกรดูสิคะ2 energy ชัดเจนเลยธาตุลมหรือไม่ก็ธาตุดินนะคะ Energy ออกมาบอกว่าจะได้เจอกันแบบไม่คาดฝัน แล้วก็คงจะในเร็วๆนี้เพราะ Energy ของดาบ แล้วก็2เหรียญมันน่าที่จะเร็วๆนี้แล้วล่ะ อาจจะนับจากจบคลิปนี้ถ้าคุณรอคอยมานานเป็นปีแล้วนะ นับจากจบคลิปนี้น่าจะประมาณ1เดือนขึ้นไปบวกลบ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคนในลักษณะนี้ แต่ทีนี้เนี่ย energy เหมือนบางท่านได้เจอแล้วอยู่ในช่วงคบหาดูใจอาจจะรอความพร้อมในการเดินทางมานะคะคนคนนี้ใช้เวลาคิดและตัดสินใจ เขาอาจจะไม่เคยมีความรักในลักษณะนี้ หมายความว่าอะไรในลักษณะที่เป็นรักทางไกลเห็นไหมคะ long distance relationship นะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวรักสงบการที่เขาจะต้องออกเดทกับใครหรือเดินทางมาหาใครเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ของเขานะแต่ในท้ายที่สุดเขาก็จะต้องมาหาคุณในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ Energy อัศวินถือดาบคือเร็วๆนี้แหละมีเกณฑ์การจะได้เจอแต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอจะเจอกันทางไหนได้บ้างมีเกณฑ์การเจอกันผ่านทางการเดินทางนะคะในโลกออนไลน์เนี่ยคุณอาจจะอยู่มาเป็นปีถึงจะได้เจอคนคนนี้นะคะ แต่พออ่านมองดูว่า ได้ทั้งสองทางแต่ว่าทางที่หนักแน่นที่สุดเหมือนจะเป็นทางการเดินทางนะคะเพราะ energy ของ Two of Pentacles คือมัน 50-50 อาจจะเป็นการเดินทางได้แล้วก็โซเชียลมีเดียได้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ณตรงไหนในเวลานี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอแบบไม่คาดฝันนะแล้วก็อาจจะเจอผ่านทางครอบครัวนะเขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนที่สนิทชิดเชื้อกับคนในครอบครัว หรือว่าคนในครอบครัวของคุณ คนในครอบครัวของเขานะคะ ชักพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันนะคะรัศมีของคุณทั้งคู่จริงๆแล้วอยู่ไกลกันพอสมควรนะแล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ลิงก์ถึงกันเยอะนะคะคุณอาจจะลองผิดลองถูกในเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่พอสมควรนะคะแต่ว่าเมื่อตัดสินใจแล้วว่าจะโสดอย่างมีความสุขคนคนนี้ก็เข้ามาในชีวิตทันทีเพราะพลังงานเขาตรงกันกับคุณนะพลังงานเขาคือโสดอย่างมีความสุขแต่มีความเชื่อว่าจะต้องได้เจอเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอสุดที่รักของเขาหรือคุณก็ไม่เป็นไรเมื่อมีความคิดนี้เกิดขึ้นมันเลยลิงก์กันพอลิงก์กันพลังงานก็เลยออกมาประมาณว่าแฟนคนใหม่ของคุณเป็นรักที่มั่นคงนะคะเป็นความรักที่ซีเรียสจริงจังแล้วก็ ไม่มีวันที่จะไปไหนอ่ะเกาะติดผูกติดอยู่กับคุณเลยนะอย่าลืมว่าแฮงแมนน่ะไม่มีทางที่จะไปไหนง่ายๆเลยนะคะแต่ว่าโชคดีนะที่เขามาเสริมเพิ่มเติมด้วยพลังงานของ10เหรียญนั่นหมายความว่าเป็นคนที่รักคู่ครองของเขามากเป็นคนที่เอาอกเอาใจเอาใจใส่คนที่เขารักแหมถ้าแฮงแมนโดดๆมาเลยนี่ก็อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกแต่แม้โชคดีเหลือเกินว่าพลังงานโดยรวมเป็นความรักที่มั่นคงนะค่อนข้างจะหวือหวานะค่อนข้างที่จะอบอุ่นอ่อนโยนนะคะเพราะพลังงาน10เหรียญมันคือความอ่อนโยนมันความสมบูรณ์ทางครอบครัวทางความรักทางความรู้สึกนะคะแล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินเก่งเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนที่หมุนเงินเก่งการงานของเขาอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางซะส่วนใหญ่ด้วยก็เป็นไปได้ยิ่งถ้าคุณได้แต่งงานกับเขาหรือเธอคนนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ว่าจะต้องเดินทางไปเป็นเพื่อนเขาในบางครั้งในประเทศที่เขาจะต้องไปทำงานหรือว่าในจังหวัดที่เขาจะต้องไปทำงานคุณคนนี้ถ้าไม่มีคุณเขาจะอยู่ไม่ได้นะคิดถึงนะทำอะไรไม่ค่อยเรียกว่าทำอะไรก็รู้สึกไม่ค่อย happy มีความสุข Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าโชคชะตาของคุณทั้งคู่มันถึงคราวแล้วแหละที่จะได้เจอกันนะคะเมื่อจบสิ้นความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ใช่เดทก็ออกมาบอกว่ามันก็ถึงเวลาที่คุณจะได้รับความรักนะคะจากคนรักของคุณและถ้าถามต่อไปว่ามีพลังงานของ soulmate ไหม Energy Seeker One คือใช่มีพลังงานของ soulmate ด้วยนะคะ รวมถึงพลังงานรองเนี่ยนะคะเป็น10เหรียญนั่นคือพลังงานของ Life Partner คืออะไรคือคู่ชีวิตเป็นโอกาสที่ดีเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่คุณเฝ้ารอนะคะที่คุณไม่คิดว่าจะได้เจอเพราะว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะเจอคนที่ไม่ใช่มาเยอะผิดหวังมาเยอะจนรู้สึกปล่อยวางนะคะและยิ่งเราได้มาเจอกันคุณยิ่งมีความสุขนะดังนั้นน่ะถึงจะมีถ้วยกี่ใบมาอยู่ตรงข้างหลังเป็นถ้วยใหม่ๆถ้าเกิดว่ามันไม่สมบูรณ์แบบและมีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างเดิมนะคุณก็อาจจะเซโนไงมันก็เลยทำให้คุณและเขาอ่ะถนอมความรู้สึกนะคะเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บใจจนกระทั่งต่างฝ่ายต่างตามหากันจนเจอนะคะเจอกันแล้วเป็นยังไง อนาคตมองดูว่ามันจะมีความสุข มีความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นด้วย คุณอาจจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจหลังจากที่ได้คบหากับเขา หรือว่าหลังจากที่ได้แต่งงานกับเขาหรือเธอคนนี้ ก็มีเกณฑ์แต่งงานอยู่เพราะ Six of Wands นะคะกับ10เหรียญอยู่ตรงนี้นะ มีเกณฑ์ได้แต่งงานอยู่นะคะ คุณอาจจะได้โดดเด่นมีชื่อเสียง หรือคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะเป็นคู่ที่ใครหลายคนเห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นคู่รักแน่นปึก รู้สึกอิจฉาจังเลยนะ อยากได้ความรักแบบนี้ อยากได้คู่รักแบบนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการปิดจบตำนานความรักแบบสวยๆ หมายความว่าเมื่อเลิกลากับคนที่คุณเคยมีความรู้สึกไปแล้ว เขาอาจจะทำเรื่องที่ไม่ให้เกียรติคุณ หรือทำให้คุณเสียใจนะ อาจจะเกือบๆหมดศรัทธาในความรัก หรือว่าอะไรก็ตามนะ พอมาเจอคนคนนี้เป็นเรียกได้ว่าบทสรุปจุดปิดจบที่สวยงามเลยก็คือว่ามันเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะลงตัวแล้วคุณได้เจอคนที่รักและซื่อสัตย์มากอะซื่อสัตย์ต่อคุณจริงๆนะคะ ไม่มีใครเข้าใกล้เขาได้นะ ถ้าเวลาที่เขาได้คุณเป็นแฟนอะไม่มีทางเลย ทำอะไรต่างๆเขาก็จะบอกคุณเปิดเผยหมดนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่เรียกได้ว่าอาจจะคิดมากนะ ดังนั้นก็ระวังคำพูดที่อาจจะทำให้เขารู้สึกเซนซิทีฟเท่านั้นเองนะ แต่อะไรที่เกี่ยวกับคุณนะ ความเป็นตัวคุณเขารับได้หมดแหละนะคะ Hangman เนี่ยคือการรองรับนะ เป็นภาชนะรองรับความรักเลยนะ คือรองรับแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวตนหรือว่าคนรักของเขาเป็น ดังนั้นก็เลยรักคนยาก แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าคิดลึกลับซับซ้อน แล้วก็ไว้ใจคนยาก แต่พอเวลาที่รักไปแล้วเนี่ย บอกเลยว่าเขาไม่มีวันที่จะเป็นฝ่ายบอกเลิกคุณ เอาอย่างนี้ดีกว่านะ หนึ่ง เขาดีกับคุณยอมคุณในระดับที่ว่าคนรอบข้างรู้สึกว่าโหคุณโชคดีนะ ที่ได้เจอคู่รักที่น่ารักให้เกียรติ แล้วก็ถนอมน้ำใจคุณสักขนาดนี้นะคะ ขอให้ได้เจอกัน อายุอานามเท่าไหร่เอ่ย คนแฟนคนถัดไปของคุณ Hangman อายุไม่มากค่ะ ห่างกันเต็มที่บวกลบ 5 ปีนะคะ อยู่ที่ 5 ปี แล้วก็การเจอกันก็ยังเหมือนเดิมนะ ยังอยู่ที่หมายเลข1อยู่ น่าจะอาจจะ 1 สัปดาห์ หรือว่า 1 เดือนขึ้นไปบวกลบ แล้วก็มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ เจอกันยังไงบอกไปแล้ว รูปร่างหน้าตากลางๆค่ะ เป็นคนที่ Hangman เนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีมาก เงียบขรึมและโดดเด่นนะคะ หน้าตาสะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกลา เงียบขรึมดูเซ็กซี่ด้วยซ้ำไป ความเป็น Hangman เนี่ยจะคล้ายๆกับ High Priestess นะคะ เงียบขรึมแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าเขาหรือเธอคนนี้ดูน่าค้นหาจริงๆเลยนะ อะไรประมาณนี้ ขอให้ได้เจอกันเร็วๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Art of Angel กันหน่อยว่ามีอะไรอยากที่จะบอกคุณสำหรับคลิปนี้บ้างนะคะสำหรับคนรักคนถัดไปหรือว่าแฟนคนถัดไปของคุณนะคะ ไหนดูซิขอให้คุณ มุ่งมั่นตั้งใจและมีความเชื่อไว้แบบจริงๆจังๆนะว่าในท้ายที่สุดคนรักหรือว่าแฟนคนถัดไปของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ดีมากๆแล้วก็เป็นคู่ครองของคุณเห็นไหมคะ energy ของผมบอกว่า yes นะคะคนคนนี้เป็นความรักที่มั่นคงเป็นคู่ครองของคุณแล้วก็เป็นคู่ชีวิตเป็นเนื้อคู่พลังงานคู่ชีวิตเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเรียกได้ว่าถ้าคุณมีความเชื่อ if you believe ก็ออกมาบอกนะคะถ้าคุณมีความเชื่อบอกเลยว่า เมื่อคุณมีความเชื่อและในใจยอมรับจักรวาล say yes ให้คุณทันทีนะ opportunity คนคนนี้เป็นโอกาสทางความรักครั้งสำคัญนะถ้าได้เจอเขาหรือเธอคนนี้แล้วอย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะจง รับเขาไว้ในหัวใจเรียนรู้แล้วก็คุณจะได้เป็นคนที่มีความสุขแล้วก็โชคดีจนคนอื่นอิจฉาทีเดียวนะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ